โอ้โห อยากจะบอกว่าลังใหญ่มากนะคะเฮีย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทหยี่จับจำกัดนะคะ วันนี้นะคะ ดามีนัดกับเฮียพงเอาไว้นะคะ มาบุกลังพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะกันค่ะ ตามดามาดูเลยค่ะ เจอแล้วนะคะเฮียพงหยี่จับนั่นเองซึ่งบริษัทหยี่จับเนี่ยเฮียพงทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ขายสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท พวกสินค้าเบตเตอร์เล็ด
อ๋อค่ะ
ที่เขาขายข้างนอกกันทุกอย่าง ยี่สิบ ตามตลาดหรือตามอพาร์ตเมนต์
อ๋อ อ๋อขายส่งเลยใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ ของเราเป็นโกดังขายส่งเดียวไม่ขายปลีก
อ๋อได้ข่าวมาว่ามีแฟรนไชส์ด้วยนะคะใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ครับ
ติดต่อเฮียได้ทางไหนคะถ้าอ่า
ก็ตอนนี้เราเนี่ย
สนใจแฟรนไชส์กัน
เราเริ่มมีทำแฟรนไชส์ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
อ๋อ
ใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะเปิดร้าน ด้วยเพียงเงินไม่กี่หมื่นบาท แสนต้นๆ ก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้
อืม ง่ายๆนะคะติดต่อเฮียพงได้เลยฝากร้านเลยค่ะเฮีย
ติดตามได้ที่เพจนะครับ ร้านหยี่จับ
ค่ะ
พระรามสองไทยแลนด์ครับ
ค่ะเดี๋ยวดาขึ้นลิงก์กับเบอร์โทรไว้ให้นะคะถ้าสนใจแฟรนไชส์ทุกอย่างยี่สิบต้องคนนี้นะคะเฮียพงหยี่จับค่ะ ค่ะเรามาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะว่าเพราะอะไรเฮียพงถึงเริ่มมาสนใจพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะได้ยังไงคะ
แรกสุดเลยอ่ะ ผมอ่ะไม่รู้จักหลวงปู่โต๊ะเลย
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยผมอ่ะได้ไปเที่ยวที่เมืองจีน ไปกับเพื่อนสองคนนอนในห้อง
อ๋อค่ะ
แล้วมีอยู่คืนนึง เราตกไฟ แล้วเขาให้ไปนอนโรงแรมที่เขาจัดเตรียมให้โดยที่ไม่ใช่โรงแรมประจำของเรา
อ๋อ
ไม่รู้โรงแรมอะไรเหมือนกัน แต่มันเป็นโรงแรมเล็กๆทั่วไปฮะ
ค่ะค่ะ
เราเคลียร์ เรื่องทุกอย่างจบ
ค่ะ
ประมาณตีสองตีหนึ่งกว่าตีสองเข้าไปพัก
อ่าฮะ
ด้วยความเหนื่อยมากเพื่อนหลับเลย หลับสนิท
อ่าฮะ
ผมนอนได้ไม่ถึงห้านาทียังไม่ทันหลับเลย
ค่ะ
อยู่ดีๆขยับตัวไม่ได้
โอ้ เจอของค่ะ
เสร็จปุ๊บ ได้แต่ลืมตา พอลืมตาเสร็จ ข้างหน้านี่คือเห็นเลย
หรอคะเห็นเป็นยังไงอะคะเนี่ย
เห็นเป็นเงาผู้หญิงเลยนั่งอยู่ที่โต๊ะเค้รื่องแป้งแต่นั่งหันหลัง
โอ โอ้ ขนลุกเลย อ่าฮะ
ผมก็เลยหลับตาเลยทีนี้สวดทุกบทเลย แผ่เมตตาเลยทุกอย่างเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
พอลืมตาใหม่ทีหนึ่ง ไม่เห็นละ
อ๋อ
พอดีไปกับเพื่อนแล้วเราเห็นเพื่อนอ่ะ ก่อนจะนอนเขาถอดพระอยู่ด้านหน้า ตรงหน้าทีวีอ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมก็เลยรู้ว่า
ค่ะ
พอดีวันนั้นผมไม่ได้ใส่พระไป ผมเลยเอ๊ะ
อ๋อ
ตรงนั้นมีพระ
ค่ะ
แต่ตรงนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับที่ผมเห็น เงาดำเงาผู้หญิง
โอ้โห
แต่ก็ทำไงไม่ได้ก็เลยกัดฟันขึ้นไป
อืม
หยิบพระมาห้อย
หยิบพระอ๋อ
หยิบพระมานอนเลยโดยที่ไม่บอกเพื่อนเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ยครับ แล้วพอผมหลับถึงเช้าตื่นมาปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยถามเพื่อนว่าพระที่ห้อยอะพระอะไร
อืมเป็นรุ่นอะไรคะเฮียพงษ์
เพื่อนบอกว่าพระปิดตา
อ
จัมโบ้สองของหลวงปู่โต๊ะ
ืม อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักเลย เสร็จปุ๊บพอกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บ ผมก็เริ่มหาละ อยากได้มาไว้สักองค์หนึ่ง
อ๋อก็คือเป็นจุดเริ่มต้นมาจาก
อ่า
เรื่องนี้ของเพื่อนด้วยนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าลังใหญ่มากนะคะเฮียอันนี้ให้พูดเป็นแนวทางให้กับคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาศึกษาดีกว่าว่าเฮียพงเนี่ยส่วนตัวแล้วเฮียพงเริ่มต้นศึกษาแล้วก็เริ่มสะสมยังไงคะเออเป็นคำถามที่ดีนะ
ของเพื่อนก่อนเรื่องนี้ก่อน ใช่ แรกสุดเลยอ่ะ อย่างที่ผมผมก็คือไม่ไม่เคยอยู่สายของปู่โต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยถามเพื่อนที่อยู่ในสาย เพื่อนเขาก็แนะนำว่าของหลวงปู่เนี่ย
อือฮึ
ก็จะมีประมาณ สิบสาม พิมพ์ที่คนเขานิยม
อ่าที่เป็นปิดตาเหรอคะ
อ่า ที่เป็นปิดตา
อ่า
แล้วก็มีย่อยๆอีก แต่ว่าทุกรุ่นเนี่ย พุทธคุณของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย
แตกต่างกันออกไป
แตกต่างออกไปแต่ว่า
อ่า
อ่า ใช้ได้ทุก ทุกองค์เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่
ค่ะ
ผมก็เลยลองศึกษาดู
ค่ะ
แรกสุดเลยเนี่ย ผมก็เปิดเฟซดูก่อน ไปเจอไลฟ์ของคุณดา
อืม
อันดับแรกเลย
โอ้ยเจอไลดาเลยนะคะ
อันดับแรกเลย ผมดูอยู่ไลฟ์แรกวันแรก
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีคนดูประมาณ สี่ห้าร้อย ผมจำได้
ค่ะค่ะ
แล้วผมก็ดูก่อน
อ่าดูก่อน
ว่า เป็นยังไง
ค่ะ
พอเริ่มไลฟ์ที่สอง
อืม
ผมเห็นไลฟ์คุณดาขึ้นมาเลย หกร้อยจะแตะพันเลยแล้วผมดูแล้วเนี่ย
อ๋อ
โหมีความน่าเชื่อถือ
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมก็เลยเช่าคุณดาในไลฟ์เลย
อ๋อ
สององค์ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการเช่า
อื ม
แรกๆเลย
อันนี้ดาก็เพิ่งรู้เลยนะคะว่าเฮียพงเช่าดาเป็นคนแรกแล้วก็ปิดประมูลจากในไลฟ์โหย
แล้วผมก็เลยผ่านไปแค่ไม่กี่ไลฟ์เองอะ คนดูคุณดาทะลุพันไปเยอะมาก
โอ้ ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ผมก็เลยแนะนำเพื่อนเลยบอกเนี่ย คุณดาวเนี่ย โอเคเลยดูแล้วเนี่ย พระแท้พระดี คนดูคุณดาเนี่ย ภายในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย
ค่ะ
แป๊บเดียวคนดูเยอะมาก
ค่ะ
ผมก็เลยแนะนำเพื่อนมาเช่าคุณดาด้วยดูไลฟ์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็
เช่าเยอะด้วย
เป็นอย่างที่เห็น
<laughs> เป็นอย่างนี้เลยนะคะก็จริงๆแล้วทั้งหมดเนี้ยเฮียพงษ์ลองคร่าวๆได้ไหมว่าเท่าไหร่
ไม่เคยนับครับ
อ๋อ
ไม่กล้านับ
ไม่กล้า
<laughs> ชอบ
อืม
ดูแล้วโอเคราคาเราไหวเราก็เช่า
อืม
พอเราดูองค์ไหนที่เราชอบจริงๆ และราคาเราไหวเราก็เช่า แต่ไม่เคยมารวม ไม่กล้ารวมครับ
ไม่กล้ารู้ <laughs> เฮียพงษ์กลัวกลัวตกกระใจนะคะค่ะและทั้งหมดนี้มีองค์ไหนที่มูลค่ามากที่สุดคะเฮียพงษ์
ในนี้นะครับก็น่าจะเป็นองค์นี้ครับ
ค่ะ รุ่นอะไรคะเฮีย
จัมโบ้หนึ่งเนื้อใบลานครับ
อ๋อ อันนี้เช่ามาจากใครเอ่ย
คุณดาแหละครับแบ่งมาให้
<laughs> อันนี้นะคะก็เป็นพระดาเองที่เฮียพงซื้อไปนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนั่นเองนะคะ และทำไมเฮียถึง ต้องมีจัมโบ้หนึ่งอะคะ
<laughs> ก็ด้วยส่วนตัวที่บอกแล้วว่าผมมาชอบจัมโบ้
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็อ่านประวัติแล้วเนี่ยจัมโบ้หนึ่งเนี่ยคนสะสมของพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเขาก็พูดว่าจัมโบ้หนึ่งเนี่ยถ้าคนสะสมต้องมีเพราะพุทธคุณและหลายๆอย่างเนี่ย
อ๋อ
มาเต็ม
ว่าง่ายๆว่าของมันต้องมีว่างั้นเถอะ
ของมันต้องมี
ถ้างั้นไม่ครบนะ
ประมาณนั้นครับ
อ่า อ้าว แล้วเฮียพงษ์แล้วองค์ไหนเป็นองค์ที่เฮียพงษ์บอกว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงเลยอะคะ
ถ้าองค์ประสบการณ์ก็อยู่กับตัวตลอดครับ
ห้อยอยู่เลยนะคะอ๋อ
อืมก็จะเป็นองค์นี้ครับ
ไหนไหนไหนต้องดูใกล้ๆนะคะ อ๋อ องค์นี้ที่เฮียเฮียพงษ์
องค์นี้จะเป็นมีประสบการณ์กับโดยตรงเลยครับเป็นองค์แรกเลย
แล้วเห็นพระเยอะๆแบบนี้นะคะ ขอถามเลยละกันว่าทั้งหมดเนี้ยเฮียเก็บมากี่ปีแล้ว สี่ปี
สี่เดือนครับ
<laughs> สี่เดือนเองนะคะ และถ้าเก็บต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าจะเยอะขนาดไหนเนาะ
พอดีขอบคุณโควิด
ขอบคุณโควิดว่าง
อยู่บ้านว่างดูไลฟ์เลยได้มาแบบนี้ครับสี่เดือนเลยได้มาแบบนี้
อ๋อ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียง สี่เดือนเท่านั้น ตอนแรกเฮียโชว์สี่เดือนหรือว่าสี่ปีไม่ใช่นะคะ สี่เดือนจ้า แต่ก็เพราะความศรัทธาเนาะเฮีย
ใช่ครับล้วนๆเลยเพราะความศรัทธาล้วนๆเลย
ถูกไหม นี่ดัก อ่า โอเค ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เฮียพงษ์เนี่ยมีอะไรที่จะฝากถึงนักสะสมหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไหมคะ
ถ้าเป็นในความคิดผมนะ
อ่าค่ะ
อันดับแรกเลยดูที่ เซียนพระก่อน
อืมซื้อคนก่อนถูกไหมอ่า
ผมคิด ซื้อคนก่อนเขามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน เราถึงจะเช่ากับเขา
อื
ดูที่คนก่อนเลยอันดับแรก
ม ค่ะ
อันดับที่สอง
ค่ะ
ถ้าคนที่เราไม่รู้จักหรือเราไม่คุ้นเคย
อืม
อย่าเห็นแก่ของถูก
เพราะ
ผมคิดว่าของถูกถูกถูกดีๆไม่มีในโลก
โอ้โห ของถูกไม่มีดี อันนี้เรื่องจริงนะคะ และยอมซื้อราคาสูงนิดนึง แต่ได้พระที่ดีมีคุณภาพแท้ตลอดชีพ ก็ต้อง DM หลวงปู่โต๊ะนะเฮียพงษ์นะ
ถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอขอบคุณเฮียพงษ์ด้วยนะคะ ที่เปิดลังให้เราดูแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ และติดตามว่าคลิปหน้าดาจะไปเช่าพระที่ไหนและทำคอนเทนต์ดีๆอะไรมานำเสนอนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมขอบพระคุณทุกท่านค่ะ